สำหรับเมนูประมวลผล GL นะคะสำหรับโปรแกรม ProsoftHRMI นะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ โดยการ Connect Database ส่งไปที่โปรแกรมบัญชีของ ProSoft เองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลซ้ำนะคะ การ Connect นะคะจะเป็นการส่งข้อมูลนะคะ ผ่านการ Connect Database ไม่ว่าจะเป็นส่งเข้าสู่ตัวโปรแกรม WinSpeed โปรแกรม StarAct นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมบัญชีเดิมของ ProSoft โปรแกรม My Account แล้วก็โปรแกรม อี อาร์ พี โดยการระบุในส่วนของตัว Server User Password แล้วก็ Database นะคะ ที่ต้องการที่จะส่งไปให้ โปรแกรมนะคะก็จะลงในเรื่องของตัวข้อมูลตัวรายการรายจ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับทางบริษัทนะคะ พวกเงินเดือน โอ ที โบนัสนะคะ คอมมิชชั่นนะคะ ก็จะลงตามผังบัญชีที่มีการผูกค่าไว้ตั้งแต่ต้น ว่ารายการรายได้รายหักแต่ละตัวเนี่ยอยู่ในผังบัญชีผังไหนนะคะ และในกรณีที่ จะต้องใช้กับโปรแกรมบัญชีของอที่อื่นอาจจะเดิมทีเรายังไม่ได้ใช้โปรแกรมบัญชีของ ProSoft เราสามารถที่จะ Export ข้อมูลตรงนี้นะคะไปในส่วนของตัว Excel ได้นะคะ แล้วค่อยนำตัว Excel ตัวนี้ Import เข้าตัวโปรแกรมบัญชีเดิมอีกทีหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน